มีการเตือนเรื่องเกี่ยวกับน้ำแข็งแห้งหรือไดไอซ์ถ้าไดไอซ์หรือว่าน้ำแข็งแห้งเนี่ยเอามาทำพวกงานอีเวนต์คอนเสิร์ตต่างๆนี่มีอะไรที่ต้องระวังบ้างนะครับ ตามที่สื่อสังคมออนไลน์เนี่ยครับก็มีการเผยแพร่ข้อมูลเรื่องอันตรายจากการใช้ควันและน้ำแข็งแห้งในงานแสดงต่างๆเกิดความกังวลแล้วก็อาจจะเข้าใจคลาดเคลื่อนในวงกว้างนะครับ ในอุตสาหกรรมบันเทิงเนี่ยเวลาที่เราไปดูแล้วเห็นมีควันในการแสดงคอนเสิร์ตหรืองานอีเวนต์ต่างๆเนี่ยเกิดจากอุปกรณ์หลักทั้ง2แบบคือทั้งเครื่องสร้างควันแล้วก็มาจากเอฟเฟกต์ของไดไอซ์ไดไอซ์คือก้อนน้ำแข็งแห้งนะครับก้อนน้ำแข็งแห้งเนี่ยมันก็คือจริงๆมันคือก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่ลดความดันและจนกระทั่งสร้างเป็นก้อนแข็งแล้วเขาชอบเรียกน้ำแข็งจริงๆมันไม่ใช่น้ำเป็นคาร์บอนไดออกไซด์ซึ่งมันก็กลายเป็นควันได้เวลามันระเหิดนะครับบางทีใช้เป็นเครื่องฉีดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์หรือคือนึกภาพถังดับเพลิงครับบางคนเอามาใช้คือเขาบอกว่าพวกนี้มักจะมาใช้เป็นควันที่ลอยต่ำๆฉะนั้นอย่างเราเห็นควันที่มันลอยต่ำๆอยู่กับพื้นเป็นปุยเมฆอะไรเงี้ยครับอันนี้จะชอบใช้วิธีนี้ซึ่งบอกว่ามักจะเห็นตามงานแต่งงานนะครับหรือบางทียิงพ่นออกไปเป็นแบบพุ่งแรงๆอันนี้ก็ใช้เพื่อพวกงานเปิดตัวสินค้าว่าตุ้มฟู่ฟู่ไปเงี้ยครับสร้างความตื่นเต้นหลักการก็คือว่าถ้าเป็นน้ำแข็งแห้งเนี่ยแล้วเขาก็มักจะไปใส่ในน้ำมันก็จะมีการเปลี่ยนสภาพกลายเป็นก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ควันขาวขึ้นมานะครับคือควันจริงๆก็คือด้วยความที่มันเย็นจัดมันเลยทำให้ไอน้ำ H2O เนี่ยเกิดการควบแน่นมันก็เลยดูเป็นควันขาวๆหรือขณะเดียวกันเราอาจจะใช้เป็นก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ในถังนะครับแล้วก็เหมือนถังดับเพลิงที่เป็นของเหลวแล้วก็ฉีดพ่นออกมาพวกนี้มันจะค่อนข้างต่ำมันจะเป็นควันเหมือนปุยเมฆอยู่กับพื้นเนี่ยเนื่องจากมันหนักกว่าอากาศแล้วมันก็สะสมที่พื้นได้นะครับฉะนั้นถ้าใช้ในพื้นที่ปิดที่ไม่มีการระบายอากาศก็จะมีปัญหาในการหายใจเพราะว่ามันเลยทำให้สัดส่วนของอากาศเนี่ยซึ่งปกติอากาศธรรมชาติที่เราหายใจก็มีออกซิเจนอยู่ส่วนหนึ่งใช่ไหมแล้วก็คาร์บอนไดออกไซด์มีอยู่แล้วแต่ถ้าไอ้ตัวนี้เพิ่มเข้าไปอีกเนี่ยคาร์บอนไดออกไซด์มันก็สูงขึ้นนะออกซิเจนก็น้อยลงนะครับอันนี้ก็จะอันตรายได้นะครับก็อย่างที่เราเคยได้ยินข่าวมาบางคนก็อาจจะเป็นมีสหมดสติแล้วก็บางทีถ้ามากเกินไปก็ถึงเสียชีวิตแต่งานทั่วไปนะที่ใช้งานพวกการแสดงพวกนี้ถึงใช้คาร์บอนไดออกไซด์นะปริมาณก็ต่ำกว่าระดับอันตรายพวกนั้นนะครับ